สาม เทคนิคแต่งตัวให้ดูแพงยังไงโดยที่ไม่ต้องถมแบรนด์เนม ครูดรีมแฟชั่นดีไซเนอร์ประสบการณ์มากมายจาก New York Fashion Week และประสบการณ์ทำงานร่วมกับแบรนด์เนมระดับโลก วันนี้จะมาบอกความลับที่ไม่มีใครเคยบอกคุณค่ะ ข้อที่หนึ่ง Cutting Cutting คืออะไร เคยเห็นไหมคะว่าบางคนใส่เสื้อยืดสีขาวแต่ดูแพงทั้งที่ราคาไม่แพง แต่กับอีกคนนึงใส่เสื้อยืดสีขาวเหมือนกันกับดู cheap ดูราคาถูก เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าการตัดเย็บและเนื้อผ้าค่ะ ข้อที่สอง อัตราส่วนค่ะ สัดส่วนของการที่คุณจะเล่นสีในร่างของคุณนั้นมันต้องอยู่ในสัดส่วนที่พอดี ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องใส่สีดำ สีขาวหรือสีเบจที่จะดูแพง ใส่สีฟ้าแบบนี้ สีแดงก็ดูแพงได้ ข้อที่สาม ลายพริ้นท์หรือ pattern ค่ะ เคยเห็นไหมบางคนโถมแบรนด์เนมค่ะ โลโก้บนล่างมีสารพัดยี่ห้อ ถ้าแยกชิ้นสวยนะ แต่มารวมตัวกัน อืม มันไม่ใช่ มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่าลายเหล่านั้นเวลามันมารวมกันเนี่ย มันดูงงไปหมดเลย อันนู้นก็แย่งสายตา อันนี้ก็แย่งสายตา ดังนั้นเราจะต้องรู้จักจัดระเบียบความสำคัญว่าคุณต้องการที่จะโชว์ลายไหนมากกว่ากัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ